สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะจะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับไอเทมนะคะ ที่เขาบอกว่าจะเป็นของฟรีจากทาง Roblox นะคะ มีทั้งหมด สาม ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
แต่พี่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าอันนี้เอามาจากข่าวนะคะ ข่าวขอบอกว่ามันจะเป็นของฟรีจากทาง Roblox ที่จะออกในปลายปีนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งยังไม่ทราบนะคะ ยังไม่มีกำหนดว่าวันไหนอะไรยังไงนะคะ พี่ต้องขอบอกว่ามันเป็นข่าวนะคะ ที่มาจากแหล่งข่าวบอกว่าฟรี แต่พี่ไม่ขอ confirm นะคะว่าฟรีทั้งหมดหรือเปล่า เราจะต้องรอดูนะคะว่าฟรีหรือไม่ฟรีนะคะ เรามาดูของชิ้นแรกกันเลย ของชิ้นแรกนะคะก็คือนี่เลยนะคะ เป็นน้องกระต่ายนะคะ ที่อยู่บนถังไม้นะคะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบเออไม้ไผ่นะคะ มีป้ายเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ ก็น่าจะมาในธีมตรุษจีนหรือว่าวันปีใหม่ของจีนอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะอยู่บนหัวเราแบบนี้เลยนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้อยู่บนหัวนะคะ ก็น่ารักน่าชังมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของชิ้นที่สองกันนะคะ ของชิ้นที่สองนะคะ เป็นของที่ประดับอยู่บนหัวไหล่นะคะ จะเป็นน้องกระต่ายเหมือนกันนะคะ คือปีหน้ามันคือปีกระต่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเลขสองศูนย์สองสามด้วยนะคะ ก็ทำให้เห็นนะคะว่ามันเป็นธีมวันปีใหม่นั่นเองนะคะ หรือว่าของปีหน้านั่นเองนะคะ เฮ้ยน่ารักมากเลยทุกคนเห็นไหมมีสองศูนย์สองสามแล้วมีรูปดาวแล้วก็มีน้องกระต่ายฟันเหยินๆอันนี้นะคะ และของชิ้นที่สามนะคะ พี่หาไอเทมไม่เจอนะคะ ก็ขอให้ดูรูปเอาแทนแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นอวตาร Roblox แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่หมวกสูงๆแบบนี้เลย แล้วก็มีสายสะพายนะคะ เป็นสองศูนย์สองสามหรือว่าปีหน้านั่นเองนะคะ จากที่เห็นน่าจะเป็นของที่เอาไว้ประดับบนไหล่เหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นตัวเล็กๆเนาะและนี่นะคะก็คือสามไอเทมนะคะ ที่ข่าวแจ้งมาว่าน่าจะเป็นของฟรีจากทาง Roblox นะคะ ซึ่งน่าจะให้มาช่วงปีใหม่นี้นั่นเองนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นน้องกระต่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็พี่เอามาลองให้ดูได้แค่สองนะคะ อีกหนึ่งอันมันหาไม่เจอจริงๆนะคะ เอาเป็นว่านะคะเรามารอลุ้นแล้วกันนะคะว่าทาง Roblox จะแจกฟรีหรือเปล่านะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยคลิปนี้ก็ไปละจ้า